ทำไปอีกคร่าวๆเลยพี่เอาแบบรวบยอดเลย
ประมาณล้านสองล้านสาม
ประมาณล้านสองล้านสามจะได้รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ยอดพอจะจำราคาได้คร่าวๆก็ได้ครับหมดกับมันไปเท่าไหร่แล้วคร่าวๆ
เกิน <laughs> เกินราคารถไปแล้วครับที่ซื้อมา ราคารถห้าแสนสอง
อ๋อ ราคารถห้าแสนสองแล้ว แต่งไปเท่าไหร่เอ่ย
โอ้ต้องแตะ
ประมาณ
หกเจ็ดแสนแล้ว
อ๋อ คันนี้ยังเออคันนี้พี่เอหมดไปเท่าไหร่นะครับ
น่าจะประมาณสองล้านครับตอนนี้ครับ
สองล้านแล้ว โม่งน้อยของพี่เนี่ยอันนี้คันแรกหรือว่ายังไงครับ
น่าจะคันที่ห้าคันที่หกแล้วครับ
คันโอ้พี่ก็มีโม่งน้อยมาหกคัน
ครับ
ได้รถมาสองปีเนี่ยพี่หมดไปกับเขาเท่าไหร่ครับคร่าวๆ
อ่ะ คร่าวๆน่าจะประมาณ เกือบเกือบแสนแล้วนะ
อ่าคันนี้หมดค่าใช้จ่ายกับคันนี้ไปเท่าไหร่ครับคร่าวๆ
ผมหมด ผมว่าผมหมดไปแสนกว่าบาท
แสน
ประมาณเท่าไหร่นะคะ ประมาณ
แสนสองแสนประมาณอ๋อเกินสองแสน
เกินอยู่ค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็น่าจะหลุดไปถึงหกเจ็ดแสนแล้วคือแล้ว
หกเจ็ดแสนแล้วพี่หมดไปกับคันนี้เท่าไหร่พอ
โอ้
คร่าวๆคร่าวๆเลขเลข
เยอะพี่เยอะอยู่
เลขกลมๆเล็กๆ
เยอะอยู่ครับ
<laughs> ประมาณกี่แสนครับ
มันเกินแสนไปแล้วพี่
เออหมายถึงว่าห้าแสนถึงไหม
อ่าใช่เกินไปแล้ว
ประมาณห้าโอ้เกินไปแล้วกว่าจะเป็นคันนี้ต้องใช้งบเยอะไหม
ก็ เข้าตัวครับ
เข้าตัวอ๋อ
ใช่ครับ
พี่ พี่เขาก็หมดไปประมาณสี่แสนกว่าจะได้แบบนี้
ก็ซื้อได้
มูลค่าที่ที่ทำไปตอน
สองล้านครับ สองล้านครับ
บัตเจ็ตทั้งหมดที่พี่ ยกให้คันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณสองล้านห้าครับ
พลาดมาทุกคันนะ
เออ
อยากได้รถผมว่าอันเนี้ยหาพี่บีเนี่ยจบ ได้รถเลยสมบูรณ์เลยใช้เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปแต่งไม่ต้อง
ใช่
ที่สี่แสนเป็นต้นไป
ครับ
แล้วก็ถามพี่ว่า
ครับ
เริ่มต้นสี่แสนเนี่ยพี่บีเคยไปสุดที่เลขเลขไหนราคา
ครับ เลขสองสองล้าน
อ่าจากสี่แสนถึงสองล้านนะครับ
ใช่